Mindmii มีเรื่องเล่า Mindmii Story ตอน Business like a cup of Coffee ตื่นเต้นมากค่ะทุกคน เป็นครั้งแรกเลยที่มีคนเชิญไปเป็น guest speaker เรื่องการทำธุรกิจ วันนี้ไปบรรยายเรื่อง การทำธุรกิจค่ะ ให้กับศูนย์การเรียนรู้พัฒนาสตรีและครอบครัวภาคกลางจังหวัดนนทบุรี ที่ทำร่วมกับอาสาสมัครพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ จังหวัดปทุมธานีค่ะ
ธุรกิจของเราเนี่ยให้กลมกล่อมเหมือนกาแฟแก้วหนึ่งของเราจะทำได้ยังไง เพราะว่าทุกขั้นตอนอ่ะมันมีความหมายมีส่วนผสมของมัน เหมือนการทำกาแฟเลย มันไม่ใช่แค่อยากเปิดแล้วเปิด ฉันมีตังค์ฉันเปิดได้ ฉันซื้อเครื่องมา ฉันชง ฉันเปิดได้ แล้วไงอ่ะ เปิดกี่วันอ่ะ เปิดวันเดียว สองวัน สามวัน เดือนหนึ่ง อาทิตย์หนึ่ง คุณจะไปรอดได้นานแค่ไหน จริงไหม ถ้าเราไม่มีส่วนผสมทุกอย่างรวมตัวกันไว้ ให้มันเป็นธุรกิจของเราอะค่ะ
ต้องขอขอบคุณทีมงานและก็ผู้เข้าอบรมทุกท่านค่ะ ตั้งใจฟังกันสุดๆเลยค่ะ หวังว่าจะได้เกร็ดเล็กเกร็ดน้อยเป็นประโยชน์ให้กับการทำธุรกิจทุกท่านค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นต้นทุนดอกเบี้ย ต้นทุนค่าเสียโอกาส เป็นต้นทุนของเราทั้งนั้นเลย
สิ่งสำคัญก็คือเราต้องเชื่อว่าเราทำได้ค่ะ เรามีความสามารถ วิ่งอยู่ในลู่ของเราค่ะ พัฒนาต่อไปเรื่อยๆนะคะ
สิ่งที่น้องมายเรียนรู้ก็คือ ทำอย่างต่อเนื่อง ต่อเนื่องจริงๆ ถ้าคุณคิดจะทำอ่ะ คุณต้องอยู่กับมันให้ได้ มันต้องถึงกับไปหาคำว่าทำเพื่ออะไร ไม่ใช่แค่ทำเพื่อเงิน ถ้าทำเพื่อเงินอ่ะ ทำอะไรก็ได้ คุณต้องไปหาแก่นแท้ว่าคุณทำเพื่ออะไร
อยากจะบอกว่าเป็นกำลังใจและแรงบันดาลใจให้ทุกๆคนนะคะ ให้ก้าวต่อไปในธุรกิจของตัวเองค่ะ หรือว่าอยากจะเริ่มต้นธุรกิจนะคะ มันต้องลองค่ะ ยังไงก็ขอให้ทุกคนประสบความสำเร็จนะคะ ยินดีกับทุกๆคนด้วยค่ะ ที่จบหลักสูตรบาริสต้าแล้วค่ะ Mindmii มีเรื่องเล่า Mindmii Story